กับคราวที่แล้วที่เรา reaction ตัวอย่างแรกของเรื่องพนอ
พันพนอความน่ากลัวอาจจะยังไม่ได้แบบกลัวขนาดนั้นกลัวขนาดนั้น เรื่องเล่าจากอาม่าเลี้ยงกุมารอยู่ดีๆจะลอยขึ้นมาถูกปะเขามากระซิบอาม่ามันกำลังจะเข้ามา
อืม เป็นเสียงเด็ก
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
พี่แมวพามู
แล้ววันนี้เรายังอยู่กับน้องลิงเห็ดเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนคนนะครับ
อ่าดีแล้วยังไม่เปลี่ยน
กับคราวที่แล้วที่เรา reaction ตัวอย่างแรกของเรื่องพนอ
พันพนอ
พนอนะครับ พนอไป คราวนี้เป็นพนอแล้วเนาะ
ใช่
ไม่ใช่หนังเกี่ยวกับการทำอาหารเนาะ
ไม่ใช่ค่ะไปดูนี้มา
โอเค กับคราวที่แล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆท่านบอกว่าอยากให้น้องลิงเห็ด reaction กับพนอตัวอย่างใหม่ที่เป็นตัวอย่างเต็มนะครับ
ตัวอย่าง อ่า
อีกรอบหนึ่ง แล้ววันนี้คิดยังไงครับที่ได้กลับมา reaction คลิปพนออีกครั้งหนึ่ง
ก็จากที่ดู teaser ไปตอนแรกที่ยังไม่ใช่เป็นเอ่อเป็น teaser ตัวอย่างเต็มนะคะก็ ดูแล้วถามว่ามีความน่ากลัวไหมก็อยู่ในระดับหนึ่งเป็นหนังแบบ
อืม
feel ลองของแบบไสยศาสตร์อย่างเงี้ยแต่ความน่ากลัวอาจจะยังไม่ได้แบบ แบบรู้สึกแบบ ตื่นเขาเรียกอะไรนะ ความรู้สึกอาจจะแบบกลัวขนาดนั้นแต่ถ้าตัวอย่างเต็มอ่ะเขาน่าจะจัดเต็ม คิดว่าน่าจะจัดเต็มสำหรับคนที่ไม่เคยดูหนังผีเลยหรือว่าไม่ชอบดูหนังไสยศาสตร์หนังลองของ
อืม
อ่ะมาดูกัน <laughs> ต้องลองดูค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อเมียเมียเพียเทีย จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อเมียเมียเพียเทีย
ใครเอ่ย
อืมแบบอืมไม่ชัด น้องเฌอปรางน้องเฌอปราง
พวกลัทธินั่นน่ะ มันแฝงตัวก่อกรรมทำเข็ญกับชาวบ้านมานานแล้วล่ะโยม
มันพวกเล่นของ
โอ้ย
ไปมองมันเดี๋ยวของเข้าตัวหรอก
พวกผู้ชายมันข้างมาดอนมากเลยนะ
มีพลังมากเลยนะ
ใช่
สายตาเธอ
ทีเนี้ย
ฉันมีพลังมาก
จะชี้สั่งใครก็ได้ตามใจชอบเลย
ใช่ คือบทเนี้ยเหมาะกับน้องมาก
อองช่วยอะไรเราหน่อยได้ไหม
ไม่คิดเลยนะว่าน้องจะมาเล่นแสดงบทนี้ได้อะ
เก่งนะอันนี้น้องมิ้มใช่ไหมน้องชื่อน้อง่ชื่อมิ้มใช่ไหม
ใช ใช่
ที่อด
บอกสารวัตรแล้ว ไอเด็กเนี่ยกับแม่มันเป็นพวกชอบเล่นของ จิ๊บไม่กลัวมันเลยเหรอ
เราไม่กลัวหรอก
อุ้ยน้องน่ารักนะ
เรามีของดี
อืม
น้องดูโตกว่าตอนที่อยู่ที่หยดเยอะเลย
ใช่
ตั้งแต่มันทำของชาวบ้านก็ยิ่งกลัวมันเข้าไปใหญ่ ใครมันช่างโหดเหี้ยมขนาดนี้เนี่ย มึงจะไปไล่ มึงก็แค่เด็กร้อนวิชา
อืม
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ฆ่ากูดิ เหมือนที่มึงฆ่าแม่กูไง
นี่
กินมันซะแก้อุบายที่มันเสกใส่ลูกแกได้
ไอเด็กนั่นน่ะของกำลังร้อน ไม่นานมันจะกลับมาหามึงเอง
อืม
พนอจำเอาไว้ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย คิดถึงกูมากไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็สิบหกมกรานี้ ในโรงภาพยนตร์
เก่งนะ
นะไม่ไม่คิด่ว่าเฌอปราง
ใช
อันนี้ขออวยน้องนะครับ ด้วยความที่อวยแบบไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นโอตะเลยนะ คือ
อ่า จริงเหรอไม่ได้เป็นโอตาจริงเหรอคะ
น้อง เป็นนิดนึงแต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้อวยในฐานะที่ไม่ได้เป็นโอตะนะ
<laughs> อ่า
คือดูแล้วน้องทรงพลังมากกับบทนี้
ใช่คือโดยส่วนตัวหนูอะ
อืม
ถามว่ารู้จักเอ่อวงน้องไหม คือคนแรกที่รู้จักคือน้องเฌอปรางแล้วชอบน้องมากเพราะว่าน้องหนึ่งเลยคือน้องเป็นคนที่หน้าหน้าเก๋แล้วมีความแตกต่าง
อืม อืม
คือเรื่องที่น้องเล่นเรื่องเนี้ยก็คือ น้องอ่ะดึงศักยภาพและความสามารถในการแสดงของน้องออกมาได้ดีมาก สายตาแววตาการส่งอารมณ์พลังคือแบบใช่เลย
ใช่สายตา สายตาคือมาก
เนาะ
มาก
inner คือ inner น้องดีมาก
น่ากลัวจากที่แบบคนแบบโอนิกิรินะ
<laughs>
แล้วก็แบบคราวนี้ก็ดูน่ากลัว
ขนาดบอกไม่ใช่โอตะนะ
อันนี้เพื่อนเล่าให้ฟัง
<laughs> โอเค
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากเรื่องอ่าถ้าจำได้ก็คือเรื่องธี่หยดสอง
เชื่อก็ได้ ใช่
มิ้นอ่ารัตนวดีหรือเปล่าคุณคุณอ่าถ้าผิดขออภัยนะครับ
คนนี้ก็เก่ง อืมน้องมิ้น ค่ะ
ก็คือไม่แน่นะครับ ก็อาจจะเราอาจจะได้เห็นพนอ แล้วก็ปะทะกับ พนอแย้มอยากได้ลั่นเจ้อะไรอย่างงี้ไหม
อ่าแยมอยากได้ล้านเจ
หรือเปล่ามีเนาะไม่คงคงไม่เนาะ
<laughs> แต่ น้องมิมเนี่ยการันตีความสามารถของน้องอยู่แล้วคือน้องเป็นคนที่เล่นหนังผีได้อ่าหนังพวกผีหนังพวกอะไรเงี้ยได้แบบได้เก่งแล้ว inner คือดีมาก
คือถ้ามองมองจากหน้าน้องจากภายนอกทั้งคู่เลยนะทั้งทั้งเฌอปรางแล้วก็น้อง่มิมนี่ก็คือไม่คิดไม่คิดไม่ออกเลยว่าจะสามารถเล่นในบท
อืม ใช ใช
หนัง่ผีอย่างนี้ได้
คือฉีกมากฉีกฉีกการแสดงโดยเฉพาะเฌอปรางนะ อันนี้ชอบส่วนตัวด้วยเพราะว่าติดตามน้องตั้งแต่น้องเป็น บี เอ็น เค
ก็
ใช่
เหมาะกับการที่เล่นของ เอ่อย้อนอดีตของพนอซึ่งเวอร์ชันเดิมก็จะเป็นของคุณ
อืม มัดหมี่
อ่าใช่
อืม
นึกไม่ออกเลยนะว่าจะเป็นเฌอปรางมาเล่นเป็นสมัยแรกของ
เนาะเนาะเนาะ
ลองของได้คิดคิดไม่ถึงอันนี้คิดไม่ถึงเลย
ซึ่งหน้าของน้องอ่ะ มีความคล้ายนะ
อืมอืมอืม
คล้ายๆกับพี่คุณพี่พี่มัดหมี่
คือแค่มอง
อืม
แบบนอกจากเรื่องเนี้ยก็คือคือนึกไม่ออกว่าจะมีความคล้าย
อ่า
พอเราเอาจับเขามาทำ character จับใส่
ใช่
concept นี่คือใช่เลย
แววตา
เหมาะสมมากนึก
แววตาที่เขาแสดงออกมาคือคล้าย
นึกไม่ออกว่าจะมีใครเหมาะสมไปกว่านี้ละ
ใช่ ส่วนถ้าเป็นตัวเนื้อเรื่องของเรื่องพนอนะ ก็คืออันเนี้ยถามว่าความน่าดูเนี่ย หนูหนูให้ความน่าดูเต็มสิบเลยนะ ของเรื่องเนี้ย
จากอะไรครับ
เอ่อหนึ่งคือเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ มันไม่ได้เชิงเป็นหนังสยองขวัญหรือสสแบบที่โผล่ออกมาแล้วแบบกลัวหรืออะไรเงี้ย
มัน อ่าอ่า ไม่ได้มี jump scare อืม
ใช่ไม่ jump scare แต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบดูเรื่อยๆ แต่น่าติดตาม มันเป็นอะไรที่ลึกลับนะไสยศาสตร์ไทยอะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบเวลาที่เราเข้าไปศึกษาแล้วอะเราจะอยากรู้อยากดูเรื่อยๆอืม
อืม
เพราะว่าค่อนข้างที่จะลี้ลับนิดนึง เพราะนี่โดยส่วนตัวนี่ก็ถ้าถามว่าชอบไหม เป็นคนที่ชอบชอบดูเรื่องเกี่ยวกับพวกลี้ลับแบบไสยศาสตร์ไหมก็นิดนึง จะต่างจากที่ดูหนังเป็นหนังแบบผีจ๋าไปเลยแบบโผล่แวบอะไรเงี้ยอันนั้นจะไม่ชอบ
อืม
แต่ถ้าเป็นไสยศาสตร์พอดูได้ไหมดูได้ ยกเว้นแต่ถ้ามันมีฉากอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบอ่อนไหวต่อความรู้สึกเรานิดนึง แบบ
เช่น
ดึงลิ้นอะไรเงี้ย
ดูเช่นเราเห็นฉากเลือดฉากอะไรมาทั้งเรื่องเลยแต่ไปเจอฉากตุ๊กแกโผล่ออกจากปากอะ
ใช่ เอออันนั้นก็อันนั้นก็ช็อตช็อกช็อต feel เหมือนกันนะช็อต feel เหมือนกันช็อต feel เหมือนกันถ้าถ้าเกิดเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นแบบตุ๊กแกออกจากปากอะไรเงี้ยก็ก็มีความน่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม แล้วส่วนตัวเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องลองของหรือว่าไสยศาสตร์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ส่วนตัวจากฟังจากอาม่าเล่ามากกว่า อย่างที่เคยบอกไปเมื่ออี
เดี๋ยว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 เราเราจะเล่าเลยไหมปิ้งขอเปลี่ยนไฟก่อนนะครับอ่ะ
<laughs>
เชิญเล่าได้เลยครับ
คือก็อย่างที่บอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่อาม่าอย่างที่บอกอาม่าเป็นคนที่ชอบทำบุญ แล้วก็ชอบชอบลองของชอบชอบชอบอ่ะ เอ่อ
ลองของนี่คือยังไงฮะ
คือแต่ก่อนอาม่าจะเลี้ยงกุมาร
อืม
ซึ่งกุมารเนี่ยนะ จะอยู่ในน้ำมันจันทร์
อ่า
อ่า แต่เขาอ่ะจะไปหาอาจารย์ ซึ่งเขาจะมีวิธีการเรียกนะ คือเรียกว่าประมาณแบบถ้าเกิดอยากอยู่ด้วยหรืออะไรเงี้ย ให้ลอยขึ้นมา ซึ่งเขาลอยนะ
สมัครใจมาอยู่เหรอ
ใช่ลอย แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ย วิทยาวิทยาศาสตร์ก็อาจจะหมายถึงมีแม่เหล็ก
อื
อ่าแต่ถ้าเกิดในสมัยก่อนอ่ะ
ม
คือด้วยความที่เขาก็ยังไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความที่ อ่ะ สมมุติว่าอยู่ดีๆก็แบบลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเราแบบไม่ได้ยึดตามหลักวิทยาศาสตร์หรือว่าแบบอะไรเงี้ย ก็มีความ เขาเรียกอะไรนะ มีความประหลาดเหมือนกันนะ ที่แบบอยู่ดีๆจะลอยขึ้นมาถูกปะ
อืม
อ่ะ ก็ลอยขึ้นมาแล้วก็กลับบ้าน เอากลับบ้านนะคะ เอากลับบ้านแล้ว เขาอยู่ช่วย อันนี้คือเรื่องจริงที่อาม่าเล่าเลยว่า ตอนนั้นอยู่ที่บ้าน แล้วที่บ้านก็คือปิดประตูอยู่ ปิดประตูจะนอนกันแล้วแหละกลางคืน เสร็จแล้วพอคราวนี้ก็เหมือนขโมยเข้าอ่ะ
อืม
โจรเข้าอ่ะ
ที่บ้านนี่เหรอ
ใช่ โจรเข้า อันนั้น อันนี้เป็นบ้านเก่านะ โจรเข้าแล้วก็เขามากระซิบอาม่า บอกว่ามันกำลังจะเข้ามา
เป็นเสียงเด็ก
ใช่ เขามากระซิบอาม่า อาม่าจะ อาม่าจะเล่า อาม่าเชื่อมาก เพราะอาม่าเจอ
เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายอ่ะ มีชื่อด้วยนะ แต่ว่าไม่บอก <laughs> ไม่บอก
อืมอืมเข้าใจอ่าไม่อย่าบอกดีกว่า
อ่า ไม่บอก เพราะว่าบอกชื่อพวกเนี้ย เขาสามารถเรียกได้
รู้อย่าดีกว่าอืม
อ่าอ่า ก็คือ เขาก็มาบอกกระซิบ มันกำลังจะเข้ามานะ
อืม
บ้านให้เรียกไปตรวจเลย ก็เห็นคน
คือมา
กำลังงัดประตูอยู่
อาม่าได้ยินก็ลุกขึ้นมาดู
ใช่ แล้วก็ให้ ให้ ให้คนในบ้านอะลงไปดู กำลังงัดเลย
เฮ้ย
เออ กำลังงัดเลย ถ้าถึงบอกอาม่าถึงจะเป็นคน อาม่าถึงจะเชื่อเรื่องนี้มาก อาม่าหนูอะ เพราะว่าแกค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บุญเยอะ ทำบุญเก่ง แล้วก็เจอเรื่องแบบนี้เยอะ ตั้งแต่ที่แบบว่าบอกว่าไป ไปดูไข่ แล้วก็อะไรนะ เอาคึงตามตัวอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการไล่ของไม่ดีออกอะ บางคนต่อออกมา เป็นเข็ม เป็นตะปู เป็นเส้นผม
แต่อันนี้อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วก็คือมันทำง่ายค่อนข้างทำง่าย
ใช่ ใช่ แต่เรื่องที่เล่าก็คือเรื่องของกุมาร
อ่าส่วนส่วนไอ้ไข่เนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวพี่แมวจะลองทำให้ดู
อ่า
เป็นเทคนิคเดี๋ยวเอามาโชว์คนอื่นก็ได้เดี๋ยววันหลังจะลองทำให้ดู
โอเค <laughs> แต่อย่างที่บอกอะถ้าเป็นกุมารอะเจ้าของกับคนเจ้าของกับกับตัวตัวเขาอะ
อืม
เขาน่าจะสื่อสารกัน
ได้อ่าใช่
แต่หนูยังเชื่อเสมอนะว่า ของสมัยก่อนอะจริง
มี
มี มียังเชื่อ เพราะว่าสิ่งที่อาม่าเล่าก็คือมีหลายเหตุการณ์ที่ เขามาช่วย
อืม
อืม
งั้นเราเอาเป็นคร่าวๆแค่นี้ก่อน
ใช่เป็นพิธี
เดี๋ยวใน อี พีเต็มๆเดี๋ยววันหลังจะเชิญน้องลิงเห็ดมาเล่าแบบเต็มๆเพราะอาม่านี่ก็ถือได้ว่าเป็นคนเล่นของ
<laughs> ไม่เชิงเป็นคนเรื่องของแต่ว่าเป็นคนที่แบบชอบถ้าอาม่าเป็นคนชอบทำบุญชอบเอ่อเขาเรียกอะไรอะชอบเรื่องพวกนี้
ชอบเรื่องพวกนี้ อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนตอนนี้อาม่าหนูเสียไปแล้วนะคะใช่
งั้นเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาเล่าในตัวเต็มอีกครั้งหนึ่งลองติดตามดูนะครับปิ้ง
ใช่ <chuckles>
อ่ะเรากลับมาสู่บรรยากาศปกติ
ปกติ
อ่ะ
ตกกะปิ
ตกกะปิโอเคโดยรวมแล้วนะครับสรุปโดยรวมเลยจากเมื่อกี้ที่บอกว่า
<chuckles> เอ่อหนูมองว่ากลางๆอ่ะหนูว่าสักแปด
แต่ว่าให้
อืมแต่ก็ไม่กลางนะแปดแปด
แปด
แปดในที่นี้ความน่ากลัวก็มีความน่ากลัวอยู่น่ากลัวลึกลับ
แต่ความน่าดูให้เต็มสิบ
ใช้คำนี้ดีกว่า ใช่เพราะมองแล้วพอดีอาจจะด้วยส่วนตัวหรือเปล่าส่วนตัวเป็นคนชอบหนังผีไม่ชอบดูผีที่โพอะไรไม่ชอบดูแต่หนังพวกลึกลับลองของอะไรดูได้
อืม งั้นมกราใครอยากให้น้องลิงเห็ดไปดูเรื่องพนอของจริงมากนะครับคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่าง
อื
ถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวพี่แมวจะเป็นคนจัดการลากน้องลิงเห็ดไปดูเองครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ม ต้องบอก แกก็ต้องบอกนะคะว่าพยายามอย่าเข้าเวรบ่อยนะคะเพราะน้องต้องอยู่คนเดียว
โอเคฮะงั้นเรามาลองดูกันว่าน้องลิงเห็ดคราวหน้าจะได้ไปดูเรื่องพนอไหม
อ่า
และก็คราวหน้าจะ reaction เรื่องอะไรหรือคลิปแบบไหนนำเสนอเรื่องอะไรข้อมูลแบบไหนมูเรื่องอะไรมูที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้พี่แมวพามูและน้องลิงเห็ดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ